สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าคนที่เขียนภาพเก่งๆ ตามงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจและเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจธุรกิจนี้ใหม่มากๆเลยนะครับอยู่กับคุณตุลย์ เล็กอุทัยผู้ก่อตั้ง Pictures Talk ใน BTimes นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบัญชา
สวัสดีครับเราคงเคยเจอกันก่อนตามงานอีเวนต์อยู่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะมีภาพวาดต่างๆ ที่สำหรับ
ครับ
บอกว่าเป็นมุมใหม่สำหรับการสร้างกิจกรรมร่วมในงานอีเวนต์
ครับ
นะครับธุรกิจของเรา Pictures Talk นั่นคือจุดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับมันคืออะไรที่เกิดแนวคิดธุรกิจนี้ขึ้นมาได้ครับ
ต้องบอกว่าเกิดจากความบังเอิญก่อนครับเพราะว่าได้ไปเป็นอาสาสมัครให้กับงาน
อ่า
TEDx เชียงใหม่ปี 2013 นะครับซึ่ง
อ๋อ
งาน TEDx เนี่ยเขาเห็นตัวอย่างนี้ที่ต่างประเทศครับ
ครับ
แล้วก็อยากหาคนลองทำก็
อ่า
มีความสนใจก็เลยลองอาสาไปทำดูซึ่งตอนนั้นยังไม่มีความรู้อะไรครับ
อ่า เหรอฮะ
แต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอินครับชอบกับงานนี้แล้วก็เริ่มศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็จนมาเป็นอาชีพทุกวันนี้ครับ
อืม อ่า แสดงว่าได้ไอเดียมาจากต่างประเทศ
ครับใช่ครับ
ครับงาน TEDx ที่พูดถึงนี่คือเป็นยังไงครับเป็นลักษณะว่าเป็นงานอีเวนต์และมีนักวาดภาพในงานอย่างนั้นเลยฮะ
ก็จะเป็นงานที่เชิญวิทยากรเก่งๆมาเล่าเรื่องสั้นๆเงี้ยครับแล้วก็ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีวิธีการที่จะมีคนสักคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในงานประชุมครับแล้วก็ฟัง แล้วก็สรุป
อ๋อ
ออกมาเป็นภาพสดๆเลยในงานครับ
อ๋องั้นแสดงว่าต้องมีความชำนาญหรือ skill ในเรื่องของการวาดภาพด้วย
ใช่ครับ
เป็นหลักเลย
โดยพื้นฐานก็จบคณะสถาปัตย์ที่มอเชียงใหม่ครับแล้วก็
โอ้
เราชอบวาดรูปเป็นทุนเดิมอยู่แล้วชอบคิดชอบอ่านหนังสือก็เลยอาจจะเป็นพื้นฐานที่ช่วยทำให้งานนี้ทำงานนี้ได้ดีขึ้นครับ
ครับ ครับงั้นผมพอจะมองออกแล้วว่าคนจะทำธุรกิจนี้ได้นี่คือหนึ่งชอบวาดภาพ
ครับ
ชอบอ่าน
ชอบจับประเด็นชอบอ่านหนังสือเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะหลังจากนั้นก็เริ่มหาความรู้เพิ่มเติมครับหา search ในอินเทอร์เน็ตหาหนังสือมาอ่านหาคลิปใน
ครับ
YouTube มาดูเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ปี 2016 ได้พบว่ามันมีสมาคม ที่ชื่อ IFVP ก็คือเป็นสมาคมวิชาชีพของคนที่ทำอาชีพนี้ครับที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ
ก็เลยได้เข้าไปจอยสมาคม
อ่าฮะ
จากไปเป็นสมาชิกก็ไปเป็นผู้บริหารสมาคมอยู่4ปีครับแล้วก็เลยได้เห็น
อ๋อ
วิธีการประยุกต์การใช้งานเยอะมากของที่ต่างประเทศครับ
ครับ ครับตอนนั้นน่ะเราเป็นคนไทยคนเดียวไหมครับในบอร์ดนี้
ครับ เป็นคนไทยเป็นสมาชิกคนแรกแล้วก็เป็นคนไทยคนเดียวที่ไปเป็นบอร์ดตอนนั้นครับ
โอ้ครับเราเข้าไปได้ยังไงฮะตรงเนี้ยอืม
ครับ ต้องบอกว่า IFVP เนี่ยย่อมาจาก International Forums of Visual Practitioner นะครับก็จริงๆเป็นสมาคมวิชาชีพที่ทำงานแบบไม่ได้มีเงินเดือนนะฮะ
อืม อ่า
เป็นเหมือนอาสาเข้าไปทำนี่แหละครับ
ครับอืม
ก็ณตอนนั้นต้องบอกผมเป็นมือใหม่ครับ
อ่า
ง่ายๆที่สุดเลยคือผมอยากเรียนรู้ครับ
<laughs> อ๋ออยากเรียนรู้เท่านั้นเองอ่าครับ
อยากเรียนรู้เลยแล้วก็ อาจจะเป็นจังหวะด้วยว่าบังเอิญว่าบอร์ดสมัยนั้นเนี่ยมีคนลาออก
เออ
แล้วตามกฎของเขาเนี่ยเขาจะต้องมีอย่างน้อยกี่คน
ฮะ อืม
แล้วเขาก็เหลือ1คน
หนึ่งคน
<laughs> เขาก็เปิดรับสมัครพิเศษ1คนอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมสนใจผมก็เลยแบบสมัคร
อ่า
ไปแล้วผมก็ทำ present เขาก็จะถามว่า Background ทำอะไรทำไมถึงอยากมาสมัคร
อ่า อืม
นู้นนี้มีการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็นับว่าก็เป็นโชคดีมากกว่าที่ได้เข้าไปทำอะไรเงี้ยครับ
เข้าไปตรงนั้นเราได้อะไรเราเก็บเกี่ยวอะไรออกมากับมุมมองที่แตกต่างของคนต่างประเทศในธุรกิจประเภทนี้ครับ
อันแรกเลยได้วิธีการทำงานครับ
อ่า
เพราะว่าเขาก็จะมีวัฒนธรรมการประชุม วัฒนธรรมการเตรียม agenda ต่างๆเวลาประชุมแล้วเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงต้องมีการ
อ่าฮะ
defend
อืม
ถ้าเราอยากจะปกป้องความคิดเราเนี่ยเราก็ต้องกล้าที่จะแบบนำเสนอว่า
อืม
บางทีสไตล์คนไทยช่วงแรกๆก็จะรู้เลยว่าเรา ตัวผมเนี่ยจะอ่อนในการ defend ความเห็นตัวเองเพราะเราก็จะมีความกลัวและไม่มั่นใจว่าเออเราเสนอไปสมมติมีคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็ฝ่อแล้วเออสงสัยความคิดเราอาจจะไม่ค่อย
Defend อ่า แล้ว จะทำไง
work หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มเรียนรู้วิธีการ
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
จากการทำงานเนี่ยแหละฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็คนที่อยู่ในบอร์ดมันก็มีหลากหลายชาติ
ครับ
เราก็เห็นสไตล์แบบยุโรปแบบอเมริกันแบบบราซิลอาร์เจนตินาอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับวิธีการทำงานเรา
ครับ
เราก็กล้าพูดมากขึ้นกล้า defend มากขึ้น
อืม
กล้านำเสนอสิ่งใหม่
อ่า
แล้วเราก็จะบอกว่าไออันเดิมเนี่ยจริงๆอันนี้มันไม่ค่อย work นะผมว่าทำอันนี้ใหม่ดีกว่าหรืออะไรเงี้ย
ดีกว่า <laughs> โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะครับในการที่เราไปเข้าเจอวัฒนธรรมของการประชุมบอร์ดแบบนานาชาตินี้มากขึ้นถูกไหมครับ
ครับ นะฮะ ครับใช่ครับ
และสุดท้ายเนี่ยเราได้อะไรเก็บเกี่ยวจากตรงนั้นจนกลายมาเป็นการพัฒนาธุรกิจและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับคนไทยด้วย
ครับ
ศักยภาพเป็นยังไงฮะ
อันแรกเลยได้เครือข่ายได้ connection ครับเพราะเราก็จะได้ไปรู้จักคนเก่งๆในวงการเนี้ย
อืม ฮะ
ผมเรียกว่าก็น่าจะครึ่งโลก
โอ
<laughs> ที่เป็นตัว
้
top top เป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้เชี่ยวชาญนู้นนี่นั้นก็เกิดจากการที่เราได้ไปทำงานแล้วก็ในช่วง4ปีเนี่ย
ครับ ฮะ
มันจะต้องมีการไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาทุกปีอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ
เป็นการประชุมใหญ่มีการเวิร์กช็อปกัน3-4วันเนี่ยมี networking ด้วยก็เรียกว่า4ปีเราได้ไปเจอคน
อืม อืม
รู้จักคนเยอะมาก
ครับ
คือได้ไปรู้จักในมุมของการส่วนตัว
อ่า
แล้วเรามันก็มีการไป consult ธุรกิจกัน
อืม
พอรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถขอความรู้เขาได้ไงฮะคน่เก่งๆว่าเขาทำยังไงเนี่ยเขานู่นนี่นั่นเขาก็
อาถูกอืม อ่า อ่า
แชร์ทุกอย่างให้โดยที่แบบก็ไม่ได้มีกักอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนั้นผมว่าเป็นประโยชน์สำคัญที่สุดเลยที่ผมได้รับมาครับ
ฮะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยเราก็ เข้าไปปรับรูปแบบ
อืม
corporate ขององค์กรก็คือทำ branding ให้ IFVP ใหม่เลย
อ๋อครับ
นะฮะด้วยฝีมือคนไทยนี่แหละ
โอ้เยี่ยมเลยทีนี้ในมิติของธุรกิจประเภทเนี้ยที่เราได้จากต่างประเทศมาเนี่ย
ฮะ ครับ
อันเนี้ย เราเอามาใช้ประโยชน์อะไรกับธุรกิจที่เราอยู่ในไทยปัจจุบัน
ครับ
และโอกาสสำหรับคนไทยจะเข้าสู่ธุรกิจนี้ด้วย
ครับประโยชน์แรกเลยคือพอเราไปเห็นตัวอย่างว่าต่างประเทศเขาทำแบบนี้ได้เนี่ย
อ่าฮะ
เราก็กลับมาดูว่าเอ๊ะในเมืองไทยเนี่ยมันยังมีอีกหลาย service เลยนะที่ยังไม่มีคนทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ค่อยๆลอง
อืม
บางทีเราก็เริ่ม offer ลูกค้าว่า บางทีลูกค้าไม่ทราบว่า
อืม
นึกว่าเราทำได้แค่นี้แต่เราก็บอกว่าจริงๆมีอย่างนี้อีกนะอะไรเงี้ยครับ
เออ อะฮะ
ก็ลูกค้าบางเจ้าก็เริ่มทดลองทำมันก็ทำให้งานเราเริ่ม
อืม
แตกสาขา
อืม
มี output ออกมาเป็น product
ครับ
ผลงานมากขึ้น ซึ่งก็ยังไปได้อีกนะฮะเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดเนี่ยเราอยากให้ในทุกองค์กรในทุกบริษัทเนี่ยมีคนที่สามารถทำแบบนี้อยู่ในบริษัทตัวเองได้เลยเราไม่ได้มองว่า
ยังไปได้อีกเหรอ เออ
จะต้องมาจ้างเราเสมอไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาข้อมูลบางอย่างเป็นข้อมูลที่มันอ่อนไหวข้อมูลลับเนี่ย
เออ อืม อืม ใช่
ควรจะเป็นคนภายในเขาทำมากกว่าใช่ครับ
ทำเองมากกว่า คนไทยมีศักยภาพตรงนั้นไหมครับ
มีครับผมมั่นใจว่ามีครับ
มีแน่นอน และมีจำนวนมากด้วยไหม
ผมว่ามีมากครับผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็เหมือนผมตอนที่ผมยังไม่ได้ไปเห็นตัวอย่าง
เออ
เพราะว่าพอผมไปเห็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ยโลกทัศน์ผมแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกใบหนึ่งเลยครับ
เปลี่ยนไปเลยอืม
แล้วผมก็เห็นโลกเป็นโลกใหม่ไปเลย
โอ้โฮ
ผมเชื่อว่าถ้าคนส่วนใหญ่ได้ไปเห็นว่า
ฮะ
มันสามารถประยุกต์ไปทำอะไรได้บ้างและที่ต่างประเทศเขาทำอะไรไว้แล้วบ้างเนี่ย
อะฮะ
ผมเชื่อว่าหลายคนจะมีโลกใบใหม่เหมือนผมนี่แหละ
ครับงั้นงานแรกที่เราเข้าไปทำการตอบรับกับตลาดอิเวนต์กับงานของเราในลักษณะนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงแรก คนไม่รู้จักครับ
เออ
แล้วคนก็ไม่ได้เห็นประโยชน์ว่าเอ๊ะทำทำไมต้องมาวาดรูปบางคนก็ยัง
เออ
สับสนระหว่างเอ๊ะมาวาดการ์ตูนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออนั่นสิครับ
ก็ใช้เวลาในการทำไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทั้งการบอกเล่าทั้งพยายามจะสื่อสารว่าประโยชน์เป็นยังไงจนกระทั่ง
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณ4ปีครับ
อ๋อ
ตลาดก็เริ่มรับรู้แล้วก็เริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นครับ
ครับ ครับต้องทำคนเดียวเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามีทีมงานครับเนี่ย
เริ่มคนเดียวครับแต่ตอนนี้มีทีมอยู่9คนครับ
ผลงานอย่างงี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะครับและในฐานะของคนที่สนใจอยากให้ทำเนี่ย
ครับ
มันมักจะเป็นกลุ่มลูกค้าหรือตลาดประเภทไหนครับ
ตอนนี้จริงๆลูกค้าเราครึ่งครึ่งคือเป็นเอกชนครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งครับแล้วก็มีองค์กรระหว่างประเทศด้วยครับ
ผลงานอย่างงี้เขาสามารถเก็บเอาไปทำอะไรได้บ้างหลังจากที่จบงานแล้วอย่างเงี้ยครับ
อันแรกก็คือเก็บเป็นเหมือนบันทึกว่างานนี้คุยอะไรกันมาบ้างครับ
อะฮะ
อันที่2เนี่ยก็จะเอาไปใช้ในการนำเสนอ PR ให้งานครับ
อะฮะ อืม
อันที่3บางทีเอามาวิเคราะห์ต่อว่าครั้งหน้าจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบยังไงหรือสิ่งที่ในที่ประชุมพูดคุยกันมาเนี่ยมีข้อสรุปยังไงอะไรเงี้ยครับ
ทำไมถึงคิดว่างานเนี่ยมันเป็นโอกาสทางธุรกิจของเรา
ต้องบอกว่าอันแรกเริ่มจากความชอบก่อนเลยครับ
ครับ
ในส่วนตัวคือทำแล้วเรารู้สึกหนึ่งคือเราได้ความรู้ได้ฟังสิ่งใหม่ๆจากวิทยากรเก่งๆเนี่ยครับ
อะฮะ
ทีนี้มันเริ่มจากความชอบเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากทำให้ความชอบนี้มันสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็เลยค่อยๆใช้วิธีคิดในการทำธุรกิจซึ่งเดิมเนี่ยก็ทำธุรกิจอื่นอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามาทำอันนี้เพิ่มเติมอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น Visual Recording ครับหรือการสรุปประชุมเป็นภาพครับ
คืออะไร โอ้ Visual Recording
ครับ
แสดงว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะต้องเข้าไปกับพวกการประชุมการสัมมนาอะไรเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อฮะ
ตอนนี้เราไม่ได้ทำแค่ Visual Recording เราทำที่เรียกว่าแปลงข้อมูลยากให้เข้าใจง่าย
อ่าฮะ อืม
เช่นงานวิจัยแผนวิสัยทัศน์บริษัท
อืม
แผนธุรกิจต่างๆเนี่ยจากเดิมเป็นตัวหนังสือเข้าใจยากเราเอามาเล่าเรื่องเป็นภาพให้เข้าใจง่ายครับ
อืม ครับ แสดงว่าโดยเนื้องานประเภทที่เรียกกันว่า Picture Talks เนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มหรือความแตกต่างเฉพาะตัวของงานอยู่ตรงไหนครับ
ผมว่าอันแรกเลยคือเรื่องการที่คนเนี่ย <coughs> ยังฟังแล้วก็เป็นคนจับประเด็นและวาดด้วยมือครับ
อืม
เพราะว่า ลายเส้นมือของคนเนี่ย มันสื่อสารออกมาแล้วคนสัมผัสได้ดีกว่า
อ่าฮะ
ดีกว่ากราฟิกของคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อ
อันนั้นผมว่าเป็น key หนึ่งอันที่สองคือเรื่องการจับประเด็นครับว่า
อ่า
ก็อยู่ที่คนฟังว่า เหมือนกับศิลปินวาดรูปก็มีหลากหลายสไตล์คนที่ทำอาชีพนี้ก็เช่นกันก็
ใช่ อืม
วิธีการจับประเด็นเนี่ยเนื้อหาหนึ่งเนื้อหาคนฟัง10คนผมเชื่อว่าจับออกมาวาดออกมาไม่เหมือนกัน
อืม
นะก็จะเป็นเหมือนกับของชิ้นเดียว ที่จะไม่มีการทำซ้ำได้แล้วเหมือนเราเนี่ยบันทึก
อ๋อ อ่า
เหตุการณ์และช่วงเวลานั้นๆออกมาเป็นภาพอันนี้คือคุณค่าของมันอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อครับฮะ
ครับ
พอเราทำมาได้ประมาณ4-5ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ตลาดนี้มันโตแค่ไหนสำหรับบ้านเราฮะ
ผมว่ายังมีโอกาสอีกเยอะมากครับเพราะว่าขนาดเราทำมา
อืม
เยอะพอสมควรเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ยังมีลูกค้าที่ยังไม่รู้ว่ามี service นี้อีกมากมายเลยครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ
แล้วถ้าเราเทียบมาตรฐานของที่เมืองนอกเนี่ย
้ อ่าฮะ
โอ้ผมว่าเมืองไทยยังไปได้อีกไกลมากๆยังแค่นิดเดียวอยู่เลยตอนนี้
ยังมีโอกาสมาก อันนี้ยังแค่นี้อยู่
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าตลาดเมืองนอกนี่เขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วมาก
เป็นอย่างนี้มานานแล้วก็เขาไปลึกไปกว้างกว่าเราเยอะเลยครับ
ใช่ไหมฮะ เหรอแต่แสดงว่าคนที่อยากจะเข้ามาทำงานในประเภทนี้หรือมาร่วมทีมเนี่ยคือต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับนี่
ครับ ข้อหนึ่งเรามองที่เรื่องมุมมองส่วนตัวก่อนว่าอยากฝึกตัวเองอยาก เปิดใจที่อยากเรียนรู้เนี่ยฮะอันนี้สำคัญสุด
อ่า อ๋อ
อันที่สองก็เรื่องของการคิดและทำงานเป็นระบบนิดนึง
ฮะ อืม
นะครับจะไม่ใช่เหมือนว่าศิลปินว่าเอ๊ะวันนี้มีอารมณ์อยากทำไม่อยากทำจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เออ อ๋อ
อันที่ 3ก็ต้องมีพื้นฐานการวาดภาพ
อ่าฮะ
ในระดับหนึ่งครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นต้องแบบเชี่ยวชาญหรือเก่งมากมายนะฮะแต่อย่างน้อยคือมีเบสิกเรื่องการวาดการเขียนครับ
อืม อ่าฮะ ครับ
ก็จะมี3เรื่องที่เป็นเรื่องหลักครับ
สามเรื่องนี้ คุยกันถึงจุดนี้ทำให้ผมนึกถึงว่าตอนนี้คือโลกเราก้าวหน้าไปมากนะฮะเทคโนโลยี
ครับ ครับ
Presentation ในยุคของดิจิทัลอะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมกลับมีโอกาสกับมุมมองในการนำเสนองานแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องของศิลปะแล้วก็
ครับ
manual มือด้วย
ถ้าข้อมูลคืออาหารนะครับ
อ่า ครับ
เราจะเคยได้ยินว่าอาหารอร่อย มักจะไม่ค่อยมีประโยชน์
อ่าจริง
อาหารมีประโยชน์มักไม่ค่อยอร่อย
จริง
ผมก็มีความตั้งใจว่าผมอยากทำข้อมูล
อ่า
ให้อร่อยและมีประโยชน์
คู่กัน
คู่กันนะครับ
อืม
ถามว่า เราคงเคยนึกภาพออกละเราพูดถึงงานวิจัยขึ้นหิ้งเนี่ย
อ่า
เรามีนักวิจัยลงทุนทำนู่นนี่นั้นมาเสร็จเป็น paper เนี่ยแต่ทำไมข้อมูลดีๆหลายๆอย่างถึงไม่สามารถนำไปใช้ในทางการค้าได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
มันก็หมายความว่าบางทีเราทำงานมาเกือบถึงปลายทางแล้ว
ครับ
แต่เราอาจจะตกม้าตายตอนสุดท้ายว่าเราไม่สามารถนำเสนอข้อมูลที่ซับซ้อนหรือเป็นประโยชน์ให้สังคมเข้าใจได้ง่าย
อืม อ๋อ
ก็เท่ากับที่ทำมา 90%เนี่ย
อ่าฮะ
อาจจะ สูญเปล่า
สูญเปล่าไปเลยเพียงเพราะ
ใช่ครับ
10%ปลายทาง
ใช่ครับ
ซึ่งถือว่านั่นคือผลลัพธ์ที่จะได้ 100%ของทั้งงานทั้งหมด
ถูกต้องครับ
ครับแน่นอนมันจะเชื่อมต่อกับเรื่องเทคโนโลยีแน่เพราะตอนนี้เรามีเรื่องระบบปัญญาประดิษฐ์ตอนนี้เรามีเรื่อง ChatGPT
ครับ
โอ้โหยิ่งเทคโนโลยียิ่งไปใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
กังวลไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อจำกัดหรืออาจจะแบบว่าเป็นภัยคุกคามทางธุรกิจของเราที่เรากำลังปั้นตรงนี้อยู่นะ
ต้องบอกว่าเราเจออุปสรรคมาตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นตลอดเส้นทางมาเนี่ยเราเจอความท้าทายเสมอ
ครับ
ผมจะมองว่าคือโอกาสครับ
อืม
ผมจะเข้าไปศึกษาว่าเทคโนโลยีนี้มันช่วยอะไรได้บ้าง
อ่าฮะ
และเราจะสามารถประยุกต์สิ่งนี้มาทำให้งานเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงมากกว่าครับ
อืมฮะแสดงว่า AI มีผลกระทบกับงานเรามากน้อย
มีผลครับ
มีผล
มีผลครับ
ทางบวกหรือว่าทางลบ
ทั้งสองทางเลยครับ
เลยเช่น
ถ้าเราเจอ จริงๆตอนผมเคยไปบรรยายเนี่ยเคยมีคนถามเมื่อหลายปีก่อนแล้วล่ะว่า คิดว่าวันหนึ่ง AI จะทำสิ่งที่ผมทำได้ไหม
เออ
ผมก็ตอบว่าทำได้ ผมเชื่อว่าทำได้
อืม
ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งจะทำได้
อืม
แต่ถามว่าเรามองเรื่องนี้ยังไงเนี่ย เราก็มองว่า แน่นอนเราก็ต้องปรับตัวครับ ถ้าเราทำเหมือนเดิม
นะ
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยแน่นอนผมก็ต้องโดน AI disrupt
disrupt
แต่ถ้าเราหา จุดเชื่อมมากกว่าว่า ใช้ skill บางอย่างที่ AI ทำได้ดี
ครับ
เอามาช่วยเสริมงานบางอย่างที่คนอาจจะทำได้ไม่ดี
อืม อืม
แล้วก็ใช้ skill ของคนบางอย่าง
อื ม
add on เข้าไปเนี่ย ผมยังเชื่อว่ายังมีช่องทางไปได้อีกไกลครับ
อืม อ๋อ
ผมยกตัวอย่างเรื่องการอุปมาอุปไมยครับ
ครับอ่ะ
มีงานสัมมนางานหนึ่งก็เป็นงานบริษัทมหาชนเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ตอนสิ้นปีเนี่ยผลประกอบการไม่ดีครับ
เออ
ทีนี้ถ้าผมเป็นคนบันทึกเนี่ยผมจะบันทึกว่าเป็นตัวเลขติดลบแดงๆเนี่ย
ใช่
ผมคิดภาพออกเลยว่าบรรยากาศในงานก็จะดู
หดหู่
คนหดหู่ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ได้วาด ผมวาดเป็นรูปเงินที่เหมือนป่วย
อ่า
เหมือนเป็นหวัด มี ถุงน้ำอยู่บนหัว มีคุณหมอถือเข็มฉีดยาอยู่ข้างๆ
อ่า
แล้วผมก็เขียนว่าเงินป่วยแทน
โอ้ อ่าฮะ
ผลคือว่าคนในงานก็มาดูภาพนี้ครับ
เออ
แล้วเขาก็คุยกันว่า บริษัทเราเนี่ยปีนี้แย่เลยเงินป่วยเลย แต่ว่า ทำยังไงกันดีปีหน้าจะทำให้เงินหายป่วย
อ๋อ
อะไรเงี้ยฮะ
อาครับ
ซึ่งผมยังมองว่าจุดเนี้ย
เออ
AI ยังอาจจะยังทำได้ไม่ได้ดีเท่ามนุษย์ครับ
ครับ
ยังมีช่องว่างอยู่ในการแปลงข้อมูลมีหลายระดับ
อืม
การแปลงตรงไปตรงมาการแปลงแบบอุปมาอุปไมยการแปลงแบบอุปมาอุปไมยเพื่อชี้นำไปในทางที่ดีเนี่ย
เออ เออ
ผมคิดว่ามนุษย์ณตอนนี้ยังทำได้ดีกว่า AI ครับเราจะเอาเทคโนโลยีมาเสริมการทำงานครับ
ครับอืม
เหมือนที่คุณบัญชาถามเนี่ยเราไม่ได้มอง AI เป็นอุปสรรค เรามองว่ามันคือเพื่อนหรือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น
อือฮึ
เราก็มีหลักสูตรตัวใหม่นะครับที่กำลัง พัฒนาอยู่น่าจะอีกสัก 3-4 เดือนน่าจะเรียบร้อยก็คือเป็น ถ้าหลายท่านเคยได้ยินเนี่ยจะได้ยินคำว่า prompt engineer ใช่ไหมฮะ
Prompt Engineer
prompt engineer คือคนที่ รู้วิธีที่เราจะคุยกับ AI หรือป้อนข้อมูล ให้ AI ยังไงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ
อืม
ในมุมของผมที่เป็นการทำงานเป็นนักประชุมหรือนักสื่อสารด้วยภาพเนี่ย
ครับ
ผมก็มีวิธีคิดคล้ายๆกันว่าผมจะป้อนข้อมูล หรือ keyword ยังไงเนี่ยให้ AI สามารถ ผลิตภาพบางอย่างออกมาให้ผม
อ๋อ
แล้วผมเนี่ยเอาภาพนั้นมา edit มาทำในเวอร์ชั่นต่อไปได้อย่างเงี้ยครับ
โอ้ Picture Talk วันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นแบรนด์ที่มาได้ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนครับเปิดตอนช่วงที่มีโควิดเกิดขึ้นแล้วก็หลังโควิดมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อุปสรรคสำคัญในช่วงนั้นที่เราคิดว่าเอ๊ะเราจะไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน
โอมากครับตอนก่อนโควิดเนี่ยเราไปทำงานแบบ onsite 100%ก็คือไปวาดลงกระดาษบน foam board อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่พอโควิดเนี่ยเราก็งานนี้โดนยกเลิกหมดเลยครับ
โอ
แล้วก็ประมาณ
้
4-5 เดือนเนี่ยที่รายได้คือ0 บาทเลยแต่ด้วยความที่เรา ก็ไม่ยอมแพ้ครับเราก็ปรับวิธีการว่า
อ่า
ในเมื่อ1คนมาประชุมกันไม่ได้ แต่คนไม่ได้เลิกประชุมนะ
อ่า
คนไปประชุมออนไลน์แทนเพราะฉะนั้นเราก็เลยปรับวิธีไปวาดบน
ใช่
iPad แทนครับ
อ๋อครับมา
ครับ เราก็ใช้เวลาอยู่สัก3
ผล
เดือนในการปรับวิธีการทำงานใหม่หมด
อ่า
แล้วด้วยความที่เรามีฐานลูกค้าเดิมอยู่เนี่ย
ครับ
พอลูกค้าเริ่มรู้ว่าอ๋อทำ iPad ประชุม Zoom ก็ได้เหรอ
ด้วยแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับสุดท้ายคือ เราก็ได้งานกลับมาแล้วก็กลับมาเยอะกว่าเดิมอีกก่อนโควิดอีก
เหรอโอ้โห
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเราได้งานของเมืองนอกด้วยครับเราก็เห็นแล้วล่ะว่า
<laughs> เพราะว่า5 เดือน อ่า
ถ้าเรารอด้วยวิธีเดิมเนี่ย
ครับ
หมายถึงรอเราก็ไม่รู้ว่าโควิดจะหมดเมื่อไหร่จะจัดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับก็ต้องปรับวิธีกันทั้งหมดเลยครับ
จบเมื่อไหร่ อ่าฮะ ครับนอกเหนือจากที่ฟังดูเนี่ยนะครับคือตอนนี้มันจะเป็นงานแบบงานประชุมบอร์ดงานคณะกรรมการงานบริษัทงานองค์กรแต่ว่ามันก็มีงานทั่วๆไปที่ลงออกมาข้างนอกได้มากขึ้นคนหมู่กว้างจะสัมผัสกับงาน
ครับ ครับ
ตรงนี้ได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเนี่ยเรามองตลาดตรงนี้เติบโตยังไงบ้างครับ
ครับ ก็อันแรกเลยคือเรามองเรื่องหลักสูตรครับ
ครับ
ก็มีคนหลากหลายอาชีพที่สนใจว่าเนี่ยอยากทำอย่างเงี้ย
เออ
มีสอนไหมอะไรเงี้ยครับ
เออ
เราก็ค่อยๆพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่เรามีการแบบPR ประชาสัมพันธ์มากขึ้นนะครับ
ฮะฮะ
ก็เรามองว่าไอ้ชุดทักษะเนี้ยสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกอาชีพเลยครับ
อื
ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นนักวาดอย่างเดียว
ม อ่าฮะ
สมมุติผมยกตัวอย่างคุณหมอเนี่ย
อ่ะ
ผมไปคุยกับคุณหมอผมไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งในงานเนี่ย
ครับ
ผมไปบันทึกงานสัมมนาของคุณหมอดีกว่าแล้วก็
อ๋อครับ
คุณหมอท่านก็โอ้ยสนใจมากเลยแล้วก็มาแชร์กันว่าโอ้ชอบวาดรูป
เออ
แล้วคุณหมอแกก็วาดสวยมาก
เออฮะ
แกก็เอางานที่ทำให้ดูครับแกวาดรูปการผ่าตัดเป็นขั้นเป็นตอน
อ่า
เพื่อเอามา อธิบายคนไข้
โอ้
เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆอันหนึ่งเลยที่
อ๋อ
เกือบทุกอาชีพเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ในการสื่อสารด้วยภาพในการอธิบายงานของเราในการสื่อสารกับ
อืม อืม
ทีมงานของเราก็ได้นะครับ
นั่นแสดงว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นธุรกิจที่ใหม่จริงๆแหละและมันเฉพาะกลุ่มมากแต่ถ้าเราจะต้องการเปิดโอกาสให้กับคนไทยเปิดโอกาสตลาดให้มากขึ้นและดีไม่ดีเราอาจจะเป็นแบรนด์ในไทยที่ขึ้นไปเทียบกับแบรนด์ระดับโลกก็ได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราต้องทำอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอนบ้างหรือว่าจริงๆแล้วรัฐบาลควรจะช่วยเหลือกลุ่มอาชีพนี้ใหม่ยังไงครับ
อันแรกเลยคือต้องพัฒนาหลักสูตรให้เป็น standard ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
คงต้องมีการเผยแพร่ให้มากขึ้นแล้วก็อยากจะมีความร่วมมือกับทั้งสถาบันการศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยหรือว่าภาครัฐกับเอกชนที่สนใจอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มาร่วมกันพัฒนาหลักสูตรแล้วก็เราสามารถออกแบบ ให้เอาไปใช้ช่วยการทำงาน
อืม
ส่วนต่างๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติ
อ๋อ อ่ะ
ภาครัฐอาจจะอยากจะทำ แผนงานสักหนึ่งแผ่นภาพเดียวให้เข้าใจง่ายๆ
เออ
แทนที่จะเขียนเป็นคำตัวหนังสือเยอะๆแล้วก็คนอาจจะไม่อยากอ่านเนี่ย
เออ
มันอาจจะทำมาเป็นภาพให้ดูเข้าใจง่าย
อ๋อ
แล้วก็สามารถสื่อสารได้ง่ายคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในวัยสักประมาณม.ต้นม.ปลายเนี่ย
ครับ
ที่มาเห็นงานเราเนี่ย
อืม
หลายคนจะติดต่อมาหลังไมค์สนใจมากบอกว่าหนึ่งคือบอกว่าลูกชอบวาดรูปนะด้วยดูมี
อ๋อเลย
talent
เออ
ด้วยความที่เด็กสมัยนี้เขาใช้ iPad ใช้พวกแท็บเล็ตเป็นเรื่อง
ใช่ แท็บเล็ต
ปกติแล้วก็เก่งมากอยู่แล้วเนี่ยครับ
ครับอืม
ก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็คิดว่าเฮ้ยอยากจะทำให้
อืม
ลูกเอาทักษะนี้ไปใช้ในการเรียนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ว่าต่อไปนี้มันจะกลายเป็นแบรนด์เป็น service brand ยังไง
ครับ
ในความเข้าใจของคุณตุลนะครับ
ครับ
อ่า
ก็ Service Brand เนี่ยถ้าพูดในมุมของProduct หรือ Service ที่เรามีเนี่ยตอนนี้เรามี4เรื่องนะครับ
สี่เรื่อง
สรุปประชุมยาวๆให้จบในภาพเดียว
อ่า
อันนี้หนึ่งนะฮะ
ครับ
แปลงข้อมูลยากให้เข้าใจง่าย
สองละ
ครับอยากทำแบบนี้ได้เรามีสอนเป็น training นะครับ
อ่า สามละ
ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยเราช่วยได้ก็คือเป็นงาน consult ครับเพราะว่าเรามีลูกค้าบางเจ้า ที่มี ความต้องการหลากหลาย
ครับ
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องเริ่มอันไหน1
เริ่มยังไง
2เราก็ไปช่วย คิดระบบให้ว่าทำตรงนี้ก่อน1 2 3 4อะไรเงี้ยครับ
ครับฮะ
อันนี้ก็คืออันที่มีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ส่วนอันที่จะทำเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเมื่อกี้เรื่องหลักสูตรตัวหนึ่งเป็นชื่อ nickname ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เป็น Prompt VP VP ย่อมาจาก Visual Practitioner
อ๋อ
Visual คือภาพ Practitioner นักปฏิบัติ
นักปฏิบัติ
นักปฏิบัติก็คือคนที่ ใช้วิธีคิดและการสื่อสารด้วยภาพในการแก้ปัญหา
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แต่มี prompt เพิ่มเข้าไปเนี่ยก็คือเรามีเครื่องมือที่ใช้
อ่าฮะ
AI หลายๆตัวมาช่วยให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ
ฮะ อ๋อครับอ้าวทีนี้เพราะแน่นอนครับเราคุยกันถึงว่ากำลังจะไปต่อไปต่างประเทศแผนจะไปต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่ว่า ไปต่างประเทศแน่นอนอาจจะคนจะมีคนจะรู้คนรู้สึกธุรกิจนี้มาก่อนว่าเขาคุ้นเคยดีแต่อย่างบ้านเราเนี่ยมันใหม่มากเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ แรกๆที่เข้าไปนะครับแล้วเราปั้นแบรนด์จากไทยจะไปสู่เมืองนอกเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีอุปสรรคอยู่บ้าง
มีครับ
ตอนนี้คุณตุลมองไงครับ
ช่วงแรกมีอุปสรรคเยอะมากครับก็เราก็พยายามจะตอนแรกเราเริ่มจากการทำ
ครับ
present
เออ
แล้วก็พยายามอธิบายว่า service เป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ว่าช่วงแรกๆเลยคือไม่ค่อยได้ผล
อ๋อ
เพราะลูกค้ายังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคยเห็นว่า service เนี้ยเวลาเอามาอยู่ในงานของเขาแล้วมันเป็นยังไงมันได้ผลยังไงนะครับ
อ๋อ
เราก็ทำไปเรื่อยๆครับ
อืม
จนกระทั่ง ลูกค้าเจ้าแรกๆที่ให้เราไปทำเนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติ
อืม เหรอ
เพราะเขาเคยใช้แบบนี้ที่ต่างประเทศมาอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ เขาก็เลยบอกมี service อย่างนี้ที่เมืองไทยด้วยเหรอโอเคเอาไปทำอะไรเงี้ยครับ
เออ อ๋อ
พอเริ่มมีงานที่หนึ่งเนี่ย เราก็กลับมาเหมือนจริงๆก็ไม่ได้ PR อะไรมาก็ลงโพสต์ Facebook
ใช้โซเชียลมีเดียไป
ใส่เว็บไซต์ไปอะไรเงี้ยครับแบบทั่วไปเลยเนี่ย
อืมครับ อ่าฮะ
มันก็ค่อยๆมีคนแบบเอ๊ะคืออะไร
อืม เออ
มาถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ ครับ
มันก็ค่อยๆค่อยๆเป็นลูกบอลหิมะที่มันค่อยๆกิ้งแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่มันก็ช้าๆนะครับช่วงนั้นไม่ได้เร็วครับ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ อ่าฮะตอนนี้ไซส์ลูกบอลนี่ขนาดไหนล่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นบริษัทเล็กๆอยู่ครับเพราะว่า
อืม
ด้วย service แบบนี้การจะฝึกคนให้
อืม
ชำนาญเนี่ยมันยากมากๆกว่าจะฝึกคนได้หนึ่งคนครับ
ใช่ จริงจริงเพราะมันเป็นงานเฉพาะทางแล้วมันต้องเป็นถ้าภาษาอังกฤษว่าเป็น
ครับ ครับ
gift ตัวเองโดยเฉพาะถูกไหมฮะแล้วมันเป็น
ครับ
gift ที่ต้องผสมผสานหลายอย่างเช่นการจับประเด็นการนั่งฟังการสร้างการนำเสนอนะแล้วยิ่งตอนนี้พนักงานเราขึ้นมาถึงรวมๆ9คนแล้วผมว่าไม่หยุดแค่นี้แน่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เราจะบริหารคนยังไงอย่างเงี้ยครับ
ก็เราก็พัฒนาหลักสูตรภายในของเราเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้
อ่า
ทำอะไรเป็นระบบระเบียบมากนัก
อืม
คนใหม่เข้ามาเราก็มาเริ่มสอน1 2 3 4ตอนนี้เราก็ทำหลักสูตรของเราละ
อ่า
พอรับพนักงานใหม่เข้ามาในตำแหน่งนี้ปุ๊บทุกคนก็จะมาเรียน1 2 3 4ตาม basic ของเราเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ก็คล้ายๆกับเป็นห้องเรียนเล็กๆภายในบริษัทของเราเอง
อ่าฮะ ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วจากนี้จะก้าวยังไงต่อ Picture Talk นี่จะไปไงต่อ
ก็ถ้าความฝันแล้วกันครับความฝันเราอยากจะไปในระดับ อินเตอร์ครับก็
อินเตอร์ละ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆในช่วง5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศมาพอสมควรแต่ว่า
อ่าฮะ ครับ
ผลงานหลายๆอันจะเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าเป็นความลับอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือบอกไม่ได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ว่างานนี้จริงๆคือของเราอาจจะอยู่กับเขา <laughs> ใช่ไหม
เพราะบางงานเป็นเรื่องของแผนธุรกิจเป็นเรื่องวิสัยทัศน์องค์กรเป็นเรื่องงานวิจัยในอนาคตซึ่งมันมีผลกับเรื่อง
อืม อืม
IP ต่างๆของบริษัทอะไรเงี้ยครับ
หรือความลับทางคู่ค้าความลับทางการค้า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืมครับขอบคุณครับคุณตุลครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ